ต้องมาทางนี้อีกป่ะการมันไม่พอเออ แอดขึ้นหน่อย การต่ำลงหน่อย แอดขึ้นนิดนึงก็ได้อะ โอเคเอ้ย ตะการลงหน่อยการ การลงหน่อยลงหน่อยลงอีกลงอีกโอเค อีกนิดนึงอยู่แล้ว
ไม่ ข้างล่างมันต้องเสมอเอาให้แบบครึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งก็ขึ้นไปนิดนึง ลงมาหน่อยลงมาหน่อย ลงมาอีกลงมาอีก อ้าวใกล้เคียง ข้างบนเสมอใช่ไหมข้างบนเสมอใช่ไหมโอเค การลงได้นิดนึงนะเดี๋ยวทรายทะลักโอเค ได้แล้วเชื่อมเลย แต้มก่อนแต้มก่อนได้แล้ว ไม่เป็นไรฝั่งนี้มันขาดน้อยทางนี้มันมันหมิ่นนิดเดียวเองอะ ได้เลย